สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับพบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับกับการสื่อสารข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านทางช่อง YouTube รับทำทีม Building ผ่านทางช่อง YouTube น้อง QP เด็กชายสายบุญและผ่านทางช่อง YouTube คนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคม พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับสำหรับการสื่อสารข่าวสารที่เป็นประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับผู้ประกันตนทุกๆมาตรา รู้เรื่องของเงินชราภาพประกันสังคม ความหมาย 60 เดือนสุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานประกันสังคมมีอะไรบ้าง เรามาทำความเข้าใจกันนะครับ เมื่อหากพูดถึง เงิน 60 เดือนสำนักงานประกันสังคม แน่นอนครับเราจะต้องนึกถึงการคิดคำนวณเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย หรือย้อนหลัง 5 ปีสำหรับ กรณีเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ผู้ประกันตนมาตรา 39 ที่ถึงคราวรับ สิทธิ์รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือน หากผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 มีอายุ 55 ปีบริบูรณ์และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงด้วยเหตุผลใดก็ตาม หากส่งเงินสมทบตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 ซึ่งมีกฎหมาย เรื่องของเงินออมชราภาพ เป็นต้นไปหากส่งเงินสมทบครบ 180 งวดหรือมากกว่า 15 ปี ผู้ประกันตนไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 จะได้รับเงินชราภาพเป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต เน้นย้ำนะครับตลอดชีวิต ซึ่งกรณีนี้ จะต้องมีการคิดคำนวณเงินเดือนย้อนหลัง 5 ปีหรือภายใน 60 เดือน 60 งวดก่อนที่มีสิทธิ์รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต หากเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ส่งเงินสมทบนะครับประกันสังคมเป็นผู้ประกันตนมาตรา นะครับ 39 ส่งเงินสมทบติดต่อกัน 5 ปีหรือเกินกว่า 60 งวด การคิดเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายนั้นจะเท่ากับเงินเดือน 4,800 บาททุกๆท่านทุกๆคนเพราะว่าฐานเงินเดือนประกันสังคมมาตรา 39 เท่ากับ 4,800 บาททุกท่านทุกคน นะครับเพราะว่าฐานเงินเดือนประกันสังคมมาตรา 39 นั้นได้กำหนดโดยสำนักงานประกันสังคม แต่หากผู้ประกันตนมาตรา 33 หากมีเงินเดือนเกิน 15,000 บาท มากกว่า 5 ปีหรือมากกว่า 60 งวด ก็จะคิดเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายเท่ากับ 15,000 บาทเท่านั้นไม่เกินเพดานที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด นะครับ แต่หากมีเงินเดือนไม่เกิน 15,000 บาท ก็ต้องนำเงินเดือนแต่ละปีภายใน 5 ปี ภายใน 60 งวดนำมาหาค่าเฉลี่ย เพื่อเป็นฐานเงินเดือน คูณกับจำนวนเปอร์เซ็นต์เงินบำนาญชราภาพที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดเป็นต้น 60 เดือนต่อมาเป็นกรณีที่ประกันสังคมมีการแก้ไขกฎหมายเดิม กรณีผู้ประกันตนรับเงินบำนาญชราภาพรายเดือน เสียชีวิตภายใน 60 เดือน หรือไม่เกิน 5 ปี เสียชีวิตลง ทายาทก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพที่เหลือเป็นเงินก้อนบำเหน็จเท่ากับ 10 เท่าของเงินบำนาญชราภาพรายเดือนที่เหลืออยู่ เช่นรับเงินบำนาญเดือนละ 2,000 บาท ต่อเดือน หากเสียชีวิตลงภายใน 5 ปี หรือภายใน 60 งวด ทายาทของผู้ประกันตนก็จะได้รับเงินบำเหน็จ เงินก้อนเท่ากับ 20,000 บาทเท่านั้น เป็นกฎหมายเดิม แต่มีกฎหมายใหม่มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 29 เมษายน ปีพ.ศ. 2565 ที่ผ่านมา มีการแก้ไขปรับปรุงนะครับ หากผู้ประกันตนเสียชีวิตภายใน 60 งวด หรือภายใน 5 ปี ทายาทจะได้รับเงินเป็นเงินก้อนบำเหน็จส่วนที่เหลือทั้งหมด หรือให้ทายาทรับเงินที่เหลือ 60 งวดนั่นเอง เช่นหากผู้ประกันตนรับเงินบำนาญชราภาพรายเดือน เสียชีวิตลงเดือนที่ 11 ขณะรับเงินบำนาญชราภาพอยู่ ทายาทก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพที่เหลืออยู่ เป็นเงินก้อนบำเหน็จเหลือ 50 เดือนเป็นต้น หากเป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือน รับเดือนละ 2,000 บาท ทายาทก็จะได้รับเงินก้อนบำเหน็จที่เหลือเท่ากับ 100,000 บาทเป็นต้น 60 เดือนต่อมาที่อยากจะพูดคุยอยากจะสื่อสารนะครับที่ผู้ประกันตนเข้าใจผิด หากรับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนนะครับหากรับเงิน 60 เดือนสำนักงานประกันสังคมจะหยุดจ่ายเงินบำนาญชราภาพรายเดือนนั้นไม่จริง นะฮะเน้นย้ำนะครับหากผู้ประกันตนรับเงินบำนาญชราภาพเท่ากับ 60 งวดประกันสังคมจะจ่ายเงินบำนาญชราภาพนะครับให้ตลอดทุกๆเดือนจนผู้ประกันตนเสียชีวิตนั่นเองนะฮะหรือที่มีชีวิตอยู่เป็นต้น นะฮะ60 เดือนต่อมากรณีที่กฎหมาย3ขอผ่าน ขอเลือกเงินก้อนส่วนหนึ่ง หรือขอเลือกเงินก้อนล่วงหน้า60 เดือนได้นั้นเป็นความจริง ตามพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับแก้ไข ที่จะมีการดันกฎหมายนี้ ผ่านเข้าครม.อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นครม.ชุดใหม่ปัจจุบัน อาจจะมีการผลักดันของบอร์ดประกันสังคมของคณะกรรมการประกันสังคมใหม่ ที่จะเข้ามานะครับเป็นบอร์ดประกันสังคมเป็นคณะกรรมการประกันสังคมหลังจากการเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่ 24 ธันวาคม 2566 ก็เป็นไปได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนหลายคนหลายท่านที่ถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะเรื่องของ 60 เดือนสุดท้าย หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ